สาว
อันนั้นก็บ่รู้แล้วงวดสิมา
สาวเวียงจันทน์วิ่งนำนี่เทียบจะไปไว้ใส่นกบ่
จะบ่ได้บ่ที่สิไปพ้ออยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
อีก8 วันเหรอครับ
ยังเหลืออยู่8 วันโชคใหญ่จะเข้า
ตรงข้างเตา
โอ้
มันขึ้นได้มันขึ้นเต็มที่แล้ว
หาหมอนมาใบ
ปีหน้านี่โอ้ยเฮ็ดจังไดก็ได้ เจ้าสิปลูกมันก็เป็นราคา
โอ้
จะได้เปลี่ยนตัวนี้ปู
มีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้าบ้านเลย
หืม
ถ้าพูดตำรักกับมีลูกมีเมียก็มีอันกิ๊กกิ๊กกักกักงานก็บ่ว่ากัน อันนี้ว่าเพิ่นดูหัว
เอออันนี้บอกค่อยๆปู
เพราะว่า
บอกค่อยๆบอกค่อยๆอันนี้
เขาเรียกว่า มีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้าบ้าน
โอ้เอาดีละปูเอ้ยดี
เราจะไปคิดในจุดนั้นบ่ดีมันบ่แม่นได้
อืม
สัตว์สี่เท้าสองเท้านี่คือว่ามันดีนะสิเป็นเฮาสิเอาเงิน มันยังเข้ามาเอาเบิดหรือเงินอยู่นำคน มามื้อนี้ก็มาหาคนมันก็อยู่นำคนนี่ละเงินก็ดี
ครับผม
ถ้าว่าพวกผมเบิ่งหลายมันก็ได้หลายเจ้าก็ดี
อืม
ก็เลยว่าสุเจ้าก็ยังดีอยู่ทำงานเบา
ปูข้างเตา
ไปหานักปราชญ์อาจารย์จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
โอ้อีก7อีก8มื้อที่ปู
ย่างสักห้าบกกันนะ
บรรยากาศที่วังจอก
เกิดมาก็มีแต่ไปย่างเขาปูเอ้ย
วันนี้โดนแน่
มันแหละ
วันนี้โดน
ๆอ่าถามว่า
แม่ฟัง อ้าวให้หลวงปู่หลวงตามาผดมาผายเนี่ย
ไม่ในป่าดงกูจะพุกในป่า
เอาทำไมใกล้ไฟแท้ปู่
นอนลงเลย
นั่นแหละเนี่ยมัน
เอออยู่ไฟเด้ ปู่ฤาษีอยู่ไฟมาซะ
ใส่อยู่
บรรยากาศที่วัง
เออ
บรรยากาศ
โอ้นั่นใส่อยู่
บรรยากาศที่วังจอกหลอก
เอาเบิ่งพี่กับพี่น้องไม่รู้ว่าเสียอีหยังกันเนาะ
ครับ
โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชม
เอาให้มันเพียงๆหน่อยแม่ขน่อย มือก็จะตั้งในนั้นเลยแม่น้ำยามันไหลที่เบื้องหลังให้หลังเพียงๆ
โอ้อาบบานอาบน้ำยา
อาบน้ำยาเด้
โอ้
ปืนมาลองโลด
โอ้
อันนี้ลงยาเนาะปู่
อาบบ้านเลยเด้
ปู่ฤาษีอาบบานพวดพี่น้อง
อู้ตายตายตายฟังเสียงไฟกับเท้า
ไฟจวดเลยบาดโอ้
เขาจับกระทางซะได้บัดนี้
โอ้พี่น้องโอ้พี่ที่อ่ะ
โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง FC
อย่าเพิ่งแรงเด้ออย่า
ที่วังจอกหลอก
ลงพลังหนึ่งก่อน
พี่น้องเนาะ
ปู่ฤาษี3,000ตาเป็นเดินทางมาวังจอกหลอก
ปู่ถ้าภาพนี้ออกไปนี่โอ้ยผมนี่บ่ได้รับถึงตี 2
เอาศีลปัญโยปรมัตถปัญโยฐานะปัญโยเจ้ากรรมนายเวรทีลังปัจจวยังนะโทษโมโทนเลย ปู่ฤาษีทีรัสสะปัญจะได้กล่าววาจากับลูกกับหลานเยอะแยะ เนื้อหนังมังสาอยู่กินเนื้อกินหนังของเพิ่นนี่40 ปี3 ปี 4โอ้ผู้ไปกินยอดไม้ยอดทองพุ่นนะ เจ้าปฏิมากินอย่างมันเน่ามันเบ็นเบิดละโครงกระดูกมันนี่
อืม
ทาปะปานังสิกะเจ้ากรรมนายเวรทะโทนะโทษโมถอนศิรัสสะปัญโยนะเมาพุทธายะยะปะสิสิปัสสะนะโมพุทธายะ โอ้สอนปู่ฤาษีพร้อมเจือเด้อกัน
อืม
คาถาก็ออกอากาศให้เจ้าเลยแบบเพิ่นบ่นอย่างก็ถามมันก็เจ้าโลด นะโมพุทธายะปะสิสิปัสสะนะโมพุทธายะเด้อนี่อันนี้ก็ให้ เป็นพระคาถาของหลวงปู่อาจารย์สุทัศน์ท้าวอุเทน ตั้งแต่ครั้งเป็นเณรจื้อมาแล้วมื้อนี้เอามาถ่ายทอดให้แก่ท่าน ให้ท่านเอาไปใช้เบิ้ง แต่ท่านเอาไปใช้แล้วอย่าไปย่อเล็กใส่เขาได้
อืม
อันนี้เขาทำแบบนี้เนี่ยตีนเพิ่นกับเขาถ้ามันบ่แดงนี่ตีนเปื่อยได้
ค่ะปู แม่นค่ะปูไฟแดงมาก
ถ้าแดงๆนี่ฮันบ่มีเปื่อยมันสิเย็นจ้าดโลด
โอ
เดี๋ยว้เหมือนอัน
ถ้าว่าเป็นเด็กนี่นั่งติดตีนเด้อสุตัวอย่าไปเฮ็ดได้
โอ้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
เด็กน้อยนี่ เปื่อยติดตีนเลยแหละหนัง
ผู้ฝ่าตีนติดอยู่
อย่าไปว่าอะไรผีปอบเอาเด็กมันผีปอบเข้าเด็กเอามาเหยียบบ่ได้
อื
ถ้าผีปอบผีป้าผีดงผีหยังก็ตามผีขี้อึดขี้ยากก็ดี
ม
ถ้าเหยียบแล้วลักก็สิถูกหัวกันละคือนี่ซ่อมเด้อนี่
อ
ซื้อรถนี่งวดนี้
ื ม เอาพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยพี่น้องเด้อ
เพราะว่า เพิ่น เห็นผู้สร้างพระตาเพิ่นขอนั้นขอน้ำไปสั่งขอน้ำบาดาลน้ำประปา
ครับผม
เดี๋ยวเห็นถัง กันก็ให้เงินเพิ่นเลยจะ50,000แล้วนี่
อืม
ยังแต่งขันยังบอกว่าแล้วเจ้าเม็ดตัวใด ฤาษีเพิ่นสิอยู่ใส่แล้วมันมาบอกให้แล้วแฮ ทานังเมสิกะหลังกาย อันที่บริสุทธิ์ไปอยู่ยอดไม้ยอดตาพุ่นละ ทานังเมทานัง สุกะ ปรมัตถะ ไฟนรกไฟสวรรค์ อยู่ข้างซ้าย ไฟนรกอยู่ข้างขวาถ้าท่านไม่ออก ออกทะนังปัญจวายังนามปะทะ ที่รัสะ ให้เพิ่นได้เงินได้ทองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเต็มบ้านเต็มเมือง ลูกหลานก็อาศัยเพิ่นอยู่ในนี้แหละไฟบ่ อัน บ่ออกบ่เข้าก็ได้มาคุยมาจา แต่เพิ่นน่ะแก้ไขตัวเองบ่ได้ ทีละปัญจพระอินทร์ก็ดีพระพรหมก็ดี ยมราชก็ดีถ้านางมีปนัสสะพระเวสสุวรรณโนเจ้าขาถ้าท่านอยู่ที่ไหนแห่งหนใดก็ดีท่าน คนนี้เป็นผู้มีบุญวาสนาได้เป็นร่างทรงเผยแผ่ สอนพระคำสอนของพระสุริยเมตใจ ทีลังปัญจวยังนาตังทีรัสสะอู ไทโสมีเลอทีรัสสะอู ไทโสมีเลอ ทีรัสสะปัจจผู้มีศีลห้า ผู้มีศีลสาม ทานังเมปริสุทธัง กายทิพย์ของเจ้าจงบริสุทธิ์ผุดผ่องณบัดนี้ เวลานี้เท่าไหร่หัน จังนาฬิกา ยัง สโกติปัญจวารีติเอาปู่ฤาษี หลักร้อยได้มาสองแล้ว
หืม
หลักร้อยได้มาสองสะยังกะจังเอาย้ายออกมานั่งตรงหน้า
หลักร้อยสอง
หลักร้อยได้มาสอง
หลักร้อยได้มาสองแล้ว
ปู่ฤาษี 3,000ตาได้พี่น้องสิ
หลักร้อยได้มาแล้วพี่น้อง
โอ้โหคือดี
แกนบอลลั่น
ปรมัตถปิตะ เจ้าที่ ปู่ก็ดีย่าก็ดีณสถานที่นี้ ว่าพวกท่านมีจริงไหมถ้าว่ามีจริงข้าพเจ้าได้มาสื่อสารได้มาคุยกับพวกท่าน เมื่อให้หลักร้อยสอง เอาจะให้ตัวไหนก็บอกมาทานะปัญจโยคณะปัญจโยทีรสะปัญจโย เหยียบไล่ไปถึงบาไล่กันเนี่ยเอาไปทั้งหมดตัวอนุญาตนะให้เขาเหยียบ ท้ายทอยทั้ง งอนเงี้ยเจ้าคุณเด้อ ได้ยินไม่หูดีปานนี้
ได้ยินไหมล่ะปู่
รับไปแล้ว
<laughs> นอนรับแล้ว
โอ้แต่เฮงรับปานนั้นตี
ขออนุญาตเด้อ
ก่อนไป
พี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะพี่น้องหลักร้อยสองได้มาแล้ว
ลงแรงได้ มันเส้นเอ็นเส้นของเจ้านี่ มันเข่งเด้อ
หลักร้อยสอง
เจ้าบ่ได้หาหมอนวด จักเทื่อนี้ ทีละปัญโยปรมัตถปัญโยสุขตปัญโย อ้าวสุขะสะนังปัญจายังนะคตังศิลสานามามิ โอ้ เหยียบเฮียงพูดเราศูนย์ <laughs> พูด
อื ม
โอ้โอ้เพิ่นศูนย์บ่ค่ะปู่
ศูนย์เนาะโอ้จะไปเหยียบเราเฮียงหลาย
โอ้
เป็นเจ็บเบิ่งบุญหน้ายุ่งเข้าศูนย์ละ
อืม
พระละสะปัญจกยังนะกายทิพย์ของเจ้านั้นอยู่ที่เดิมขอให้ พยาธิโรคาตัว ที่ดูดกินเลือดกินน้ำมูลเน่าข้าพเจ้ามาสื่อสารให้แก่ท่าน เสือไปกินยอดไม้ยอดทองที่มันหอมผุน ยอดไม้ออกไป ทีละนะ เอาหลักร้อยได้สองหลักหน่วยหลักร้อย หลักสิบได้ศูนย์แล้วเพิ่น
หลัก
อ๋อ
ศูนย์แล้วเพิ่นกวด
สิบศูนย์
มันได้ศูนย์แล้ว
ครับผม
โอ้สิได้สามตัวพุ่นว่านี่ตัวใดเนาะ
อื ม เอาหลักร้อยสองหลัก
เอาออก ทียะปัญจยังนะกะปัญจโยทีละโส
หลักสิบ ศูนย์เด้อพี่น้อง
ทะโลติปัญจนะทะโลติ เอาลงเข้าไปตีแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง เอาปู่ฤาษีถอยออก <laughs> ถอยออกถอยออก ถอยออก ให้ร่างเขา ที่รักษากาย ร่างกายไม่สมบูรณ์นะปู่ฤาษี พ่อแก่ถอยออกไปนั่งอยู่ทางเบื้องบน สกโกกัจจะธนะกัจจะ อาวันนี้อีตายังซื้อเพิ่น
เขาชื่อหยัง
เมียคุณชื่อ อ๋อชื่ออีหลีเพิ่นน่ะชื่อเล่น
ชื่อเล่นแล้วหั่นนะ
เอาพอดินหงายขึ้นบัดนี้
บอดิน
ชื่อจริงบ่เนี่ย
เอาพอดินหงายขึ้น
เอาชื่อเล่นเล่นเขาจะบอก วิเชียนน่ะ
เอาหงายซะก่อนแล้วค่อยเอาทีหลังอีก
บอกเป็นชื่อวิเชียน
อ่ะนอนหงายทีนี้
วิเชียนบ่โอ้วิเชียนบ่เอาวิเชียนนอนหงายขึ้น
นอนหงาย
ฤาษีไปแล้วเอาวิเชียนออก หงายขึ้นก่อน ทีละปัญโยปรมัตถปัญโยเอาค่อยพลิกมา พลิกมาเพราะว่าร่างกายของท่านมันมีพยาธิตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้าเราต้องเอาพยาธิตัวนี้ออก แล้วร่างกายเราก็จะเหนียวแน่น ซี่โครงก็จะเหนียวแน่น เอา เบิ่งได้หำนั่น นายวิเชียนเอานายวิเชียนยังเหลือหลักหน่วย
หลักหน่วย
เอาฤาษีออกไปแล้วบัดนี้นายวิเชียนออกให้หน่อย
เบิ่งนะหาวิเชียนนะที
อื
แล้วหลักหน่วย
ม
ทรประโยสุตรุยโตรมงปอนะ ตรึงตรียาโตรนี่เอาอาโยสโยปุ
เอาไข่ไปโจ้เอาไข่ไป
สโยปิพิทระชนะตังอายตระชนะตัง อาตรปอนี่
ว่าบ้านเขา
โอ
บ่ได้อยู่นี่แค่ไข่
้ เป็นเจ้าชายนั่นเจ้าชายวิเชียนเนาะ ห้ามาแรงป้าที่ตัว ห้ามาแรงแล้ว
อืม
205 หน่อย
ห้า
เลข
ระวังมือเด้อ
ยังกบจักละเพิ่นให้มานี่โชคของเพิ่น
มือฟังนะผม
เพิ่นขอนั้น อาทีละปัจจะ เราไล่ลงมาข้างล่างก่อน
205
205
พูดไปแล้วพูดซ้ำไปแล้ว เพิ่นราศีบารมีเพิ่นเรามาขอบารมีเพิ่นละเบิดนี้ เพิ่นอยากได้น้ำบาดาลตู้โตบอกให้ในเด้อเพิ่นอยากได้น้ำบาดาลงวดนี้
ในมัน
ซักก็บ่เกิน50,000หรอกพร้อมหยังกับโซลาร์เซลล์บ่มันหยัง
แม่นเบิด
เอาเหยียบไล่ลงไปข้างล่าง วิเชียร เอานายวิเชียรเดี๋ยวนี้
ในวัน
ปู่เพิ่นขยายออกไปแล้วบัดนี้ 205
ครับผม
แน่นอนเนาะ205นี่ ถ้าแน่นอนประนมมือให้นักข่าวเขาดูนายวิเชียร ธีระปัญโยปรมัตถปัญโยสุขตังปัจจวายัง
มันแม่นตัวนี้
อนุโมทนาสาธุให้ลูกหลานรวยรวยทุกคนเด้อวันนี้รวยทุกคนที่มาช่วยเพิ่น เพิ่นอยากได้อย่างนี้อยากได้น้ำบาดาลนี่
โอ้เอา205
205
205เด้อ
อันใดตัวนี้จอน้ำบาดาลให้เพิ่น
ครับผม
โอ้รออีกเพิ่นบอกเดี๋ยวนี้
โอ้รออีกอยู่
รออีกนายวิเชียรบอกว่ารออีกก่อนมาเหยียบลงไปข้างล่างดูเพราะว่ารออีกขอข้างล่างดูไปปลายเท้าผม
โอ้เอาข้างล่างบัด
เอาข้างล่างได้เพิ่นบอก
เอาล่าง
เอาไม่มีปัญหาเอาข้างล่างตัวเดียวก็ได้นะมา
อืม
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงได้เอาตรงๆรถได้
ว่าต้องขึ้นต้องลงนะปู่